ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับพี่กรณ์นะครับผมเท็ดดี้เกมเมอร์นะครับในรายการก่อนเฟอร์นะครับผมวันนี้พี่กรณ์ก็จะมา สอนนะครับผมวิธีการนะครับ เอาชีวิตรอดนะครับดำรงชีวิตนะครับผมกับวิธีการหาของต่างๆในเกมนะครับ Experiment Z นะครับผมแล้วก็ถ้าเรียกสั้นๆว่าเรียกง่ายๆว่า เออมันเป็นคล้ายๆกับ Infestation นั่นเองนะครับ Infestation นะครับผมก็คล้ายๆ WarZ ในคอมพิวเตอร์นะครับผมก็ อันดับแรกก็ให้น้องๆแบบว่า ทำอะไรเรียบร้อยมีการเปลี่ยนชื่อนะครับนี่เป็นชื่อของเราครับ พี่กรณ์ก็ได้เปลี่ยนเป็นกอนเฟอร์นะครับผมแล้วก็เปลี่ยนมีการปรับภาพนะพี่กรณ์ก็จะปรับเป็น low นะครับผมเพราะว่า มันจะเกิดการ lag นะครับผมถ้าพี่กรณ์ไม่ปรับอ่าก็มาพี่กรณ์ก็จะมาสอนวิธีการ Experiment นะครับผม <laughs> จะมาสอนวิธีการดำรงชีวิตแล้วก็การ หาของแบบ จุกกลูจุกกลูนะครับผมว้าววันนี้เราก็โชคดีมากเลยนะครับผม ที่ได้มาเกิดในที่แบบนี้นะครับพี่กรณ์ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลาสักครู่ครับคลิปมันแหลกอยู่ อ่านะฮะก็อันดับแรกก็ให้น้องๆนะครับผม เดินครับ มันมันจะเกิดที่ไม่เหมือนกันหรอกครับเกมเนี้ย เกมนี้มันจะเกิดไม่เหมือนกันนะมันจะเกิดคนละที่นะ แล้วก็ตอนนี้ Zombie กำลังจะวิ่งมานะครับพี่กรณ์ก็ต้อง เตรียมตัวรับมือก่อนนะครับผม เป็นเกมที่ว่าต้องระวังระวังหน่อยนะฮะ Zombie โหดชิบหายเลยครับ แล้วก็ว่า ก็เกมนี้นะครับผมแล้วก็น้องๆก็พี่กรณ์ไม่ได้ด่านะครับก็เกมนี้มีอย่างเดียวคือนะครับเราอย่ามักง่ายนะครับแบบเราอยากได้อะไรก็เอาเอาไว้เลยนะครับ คือเราต้องเอาอะไรที่มันจำเป็นจำเป็นหน่อยนะครับผมถ้าอะไรไม่จำเป็นเราก็ต้องเคลียร์ทิ้งนะฮะ เพราะว่ามันต้องมันต้องแบบว่า ให้เป็นสูตรหน่อยนะครับไม่งั้น เราจะอยู่รอดไม่ได้นะครับเพราะ Zombie เยอะมากนะครับผม นะครับก็วิธีฆ่า Zombie ใช่ไหมครับก็ต้องขึ้นบนรถอยู่แล้วนะครับ ใครเคยเล่น Infestation หรือเคยเคย อ่า Zombie ก็จะไม่ตามมาแล้วนะครับผม ก็เราไปที่ที่ว่าแบบ ที่ Zombie น้อยๆก่อน เราเก็บเลือด เก็บเลือดอะไรมานะครับ กระโดดขึ้นบนถังขยะ นี่ อึ๊บ จุ่ม แจ่มนะครับผม เจอขวานด้วยนะครับ เป็นอะไรที่ว่าเล็กเลตเติ้ลสแมนแตตมากเลยนะครับผม ไหนอะ เหยียดพอมึง เดี๋ยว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  นี่เดี๋ยว มันต้องเป็นมันต้องเป็นในนี้นะครับ ถ้าเรา ถ้าเล่นเกมนี้แล้วแล้วเราไม่มีการ การหลบ การหลบเห็นไหมถ้าเราไม่มีการหลบเป็นมวยนะครับเราก็อาจจะถูก Zombie หวดได้นะครับผม อันดับแรกก็ต้องให้แบบว่าเรา เอากล้องที่ว่าจำเป็นจำเป็นเก็บไว้ก่อนนะครับ รู้สึกว่าจะมาอีกตัวหนึ่งอีกแล้วนะให้เรา ตั้งรับ อันดับแรกก็ให้เราหา ของนี่แหละหาอะไรล่ะ แล้วก็ให้เราเลเล Zombie หน่อยนะครับไม่ใช่ว่า ชอกไปพลุดเดียวเลยนะครับอันตรายนะครับว้าว ว้าวมา ปุ๊บปุ๊บ นะครับผมทางนี้ก็ ทางนี้ก็ถ้าให้มันเร็วมันต้องหันหัวอยู่โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวขึ้นยากน่ารำคาญ เอา ว้าวเก็บเลือดนะครับ อะไรที่จำเป็นจำเป็นเราเอาไว้ก่อนนะครับผม พี่กรณ์บอกแล้วนะครับถ้าการอยากอยู่ชีวิตรอดของเกมนี้นะครับผม ก็ต้องเป็นการแบบว่า มันไม่ใช่มีเมืองแค่นี้นะครับเรามีการเดินทางไปได้อีกนะ โดยการถ้าโชคดีแล้วหารถเลยนะครับถ้าใครโชคดีบางครั้งก็เกิดมาปุ๊บเจอรถปั๊บเลยนะ ผู้นั้นก็แม่งโชคดีมากเลยนะครับ แล้วก็อะไรที่ไม่จำเป็นก็โยนทิ้งไปนะครับ แล้วตอนนี้ เธอตัวไหนสวยกว่ากันวะ ตัวนี้สวยกว่านะครับตัวนี้ก็ต้องโยนทิ้งนะครับ แม็กปืนนะครับ เผื่อเราเจอปืนนะครับ โชคดีนะครับ ไปครับ มาให้น้องๆแบบอยู่ระยะห่างแบบนั้นหน่อยนะครับ นั่น รถนี่ว่า แต่ไม่ใช่รถที่เราขับได้นะครับ ก็ให้น้องๆแบบอยู่ห่างแม่ง Zombie หน่อยนะครับ คือให้เราเดินมาทางป่านะ ให้เราเป็นมวยหน่อย ง่ายๆนะ ภาษาใต้นะครับ ว่าให้เราเป็นหน่อยนะครับ เล่นเกมอ่ะ เออ ให้เป็นมวยหน่อย เป็นมวย เป็นมวยอัน เป็นมวย เขาจะไม่เป็นมวยอ่ะนะ เออ นะ วับ มาดี้ มาดี้ ถ้าว่ามีอะไรก็เก็บไว้ก่อนนะครับผม ไอ้ยา หมวกเล็กกี้ ไอ้จ้า อย่ารองเท้าคู่นี้เด็ดหวานะ ถ้าไม่มีอะไรก็ เล็มๆ Zombie หน่อยนะ ไม่ใช่ว่าน้องๆออกไปพูดเดี๋ยวน้องๆให้รีบวิ่งไว้ที่รถ รถนั่นเลยนะครับผม รถนั่น รถนั่น รถนั่นครับ แล้วก็หันมา พอน้องๆหันมาแล้วน้องๆก็ซูมเข้าไปนะครับ นี่นะครับ อะไรมึง มึงเป็นผัวเมียกันเหรอ เป็นผัวเมีย ตายทั้งผัวทั้งเมีย ตายทั้งผัว มาแล้ว เสียงมาอีกแล้ว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งลงไปก่อนนะ มีอะไรมั่งอะ เสียงวิ่งมาแต่ไม่รู้ผีอยู่ไหนวะ นั่น ของเพียบเลยนะครับผม พลทหารสีแดงแมงแก่ บ๊อบ มึงเข้ามานี่ดิไอ้เปรต ขึ้นมานี่ มานี่ มานี่ เฮ้ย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  เฮ้ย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 อันตรายอันตรายเว้ย ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเราจะไปเล่นไม่ได้แล้วนะฮะ หล่อแล้วเว้ยกู อะไรเฮ้ยอะไรวะ ไอ้จ้า ไอ้จ้า ไม่ได้แบบนี้ไง มีแล้ว แม่งเอ้ยพอมึงไม่มีอะไรเลยอย่า มืดแล้วนะครับก็ให้น้องๆแบบอยู่ในบ้านก่อนนะครับ เราอยู่ในมุมครับ ในมุมเนี่ย ก็รอจนกว่าจะเช้าก่อนนะครับผม เว้ย ขึ้นข้างบนดีกว่านะ เดี๋ยวดูก่อนนะว่าในบ้านมีอะไรหรือเปล่าครับ มึงเนี่ยนะมึงเนี่ยนะเสือกเสือกกับเพื่อนแล้วนะมึงอะ มึงอะ เสือกกับเพื่อนแล้วไอ้แกเออ รู้สึกว่าเราจะไม่ไม่มีปืนเลยดีกว่านะครับ ไป ไปบ้านหลังต่อไปเดี๋ยวเราต้องเล็งเล็ม บุก โอ้โหเจอของดี บอย มีอะไรบ้างวะไม่มีอะไรเลยอย่า อย่าเออเราเปลี่ยนไอ้โม่งไปในนี่วะผมว่ามันไม่เข้า นะ ของเต็ม เออนี่ไงพอได้รออิดจะพอมึงไป ไป พี่กรณ์ก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าแม่งตรวจไปตรวจบ้านหลังไหนแล้วมั่งนะ ไม่มีปืนเลยนะครับผม อย่าหาปืนยากจังนะตอนนั้นพี่กรณ์ได้ปืนนะครับพี่กรณ์มาเล่นแบบนี้เนี่ย พี่กรณ์เคยเก็บได้ปืนด้วย สองกระบอกเลยนะแล้วก็กระสุนอีกตั้งสามแม็ก ปูแม็ก ลุงกลับมาแล้ว เดี๋ยวเราลองไป นี่เราไปทุกบ้านเลยใช่ไหม เดี๋ยว นี่ นี่หวะ <laughs> นี่อ่ะโบบึ้ง ไปบุก แต่ว่าไม่มีอะไรเป็นของก็จะขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้แล้วนะครับผม อ่ะไป ก็ มีเท่านี้แหละนะก็ต้องเจอกันเป็น ผ่านนานนะ อ่า ก็ต้องขอกราบลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับเจอกัน part ต่อไปนะครับผมบ๊ายบายครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ